สำหรับผู้ต้องสงสัยในแบบที่หนึ่งนี้แบบที่เป็นเศษส่วนนะอ่ะมีสองข้อเท่านั้นนะครับหน้านี้นะครับคล้ายๆกับที่เห็นไปก่อนหน้านี้ลองคิดดูให้ดีเหมือนเดิมนะหาให้เจอก่อนว่าผู้ต้องสงสัยซ่อนตัวอยู่ตรงไหนแล้วเขาทิ้งเบาะแสอะไรให้เราบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยให้ดูครับ อ่ะมาดูเฉลยกันนะครับหวังว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปเนาะน้องๆอ่ะมาดู เริ่มต้นเลย อันแรกข้อแรกนะครับพี่เห็นละ ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้นี่ ดูน่าสงสัยถูกไหมเป็นเศษส่วนที่ข้างบน นะครับเป็นค่าคงที่ที่ไม่ใช่ศูนย์ข้างล่างเป็น x บวกกับอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้รู้เลย x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์ถูกไหมเศษส่วนนะตรงส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ นะครับทำยังไงต่อ x เท่ากับไม่เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นโดเมนตอบละ ว่าคือ r ลบด้วยเซตของลบหนึ่ง นะครับต่อไป range ดูยังไง เรารู้ว่ากรอบตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้แสดงว่าเอาไปบวกกับสามแล้วมันจะกลายเป็นอะไรไม่ได้เด็ดขาดมันก็กลายเป็นสามไม่ได้นะจะกลายเป็นสามได้เนี่ยทั้งสอง สามมันต้องไปบวกกับศูนย์ถูกไหมถึงจะได้สามนะครับถ้าข้างหลังเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นผลบวกออกมา y ก็จะเป็นสามไม่ได้ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็คือเซตของจำนวนจริงลบด้วยสาม นะ อ่ะครับ มาดูโจทย์ตรงนี้นะครับ อีกเซตหนึ่งของ square root เนาะ ผู้ต้องสงสัยแบบ square root น้องๆลองทำดูก่อนนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก คล้ายๆกับที่เราทำมันผ่านมานะ จะได้ฝึกฝนให้เราชำนาญนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ฟัง อ่ะมาดูเฉลยกันครับ คราวนี้ นะ เริ่มต้นอันแรกเราก็ดูก่อนว่า เฮ้ย ผู้ต้องสงสัยเราอยู่ตรงนี้ นะ ผู้ต้องสงสัยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราดูละข้างในต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมข้อนี้ทำเร็วๆได้ไหม สอง วาย เอ่อ ไม่ใช่ สอง วาย สิ สองลบ y นะครับ มากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น y ต้องน้อยกว่าเท่ากับสอง ถูกไหม เรนจ์ข้อนี้ก็ตอบละ นะครับ ตั้งแต่สองลงมาลบเท่าไหร่ก็ได้ ตรงนี้ทั้งก้อนต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ บวกอีกสามเข้าไปตรงนี้คือบวกสามถูกไหม ข้างหน้านี่เป็นบวกอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเปรียบเสมือนกับ นี่ ถูกไหมบวกสาม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ บวกเข้าไปทั้งสอง สอง สองฝั่งถูกไหม ก็เป็นสามถึง infinity แค่นั้นเองนะโดเมน ก็คือตั้งแต่สามเป็นต้นไป นะครับก็ต้องดูจริงไหมล่ะ จริงดิ x เนี่ยมีค่าเท่ากับสามนี่คือเป็นตัวตั้งต้นเลยนะ เป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้ว บวกกับเลขบวกอะไรบางอย่าง อย่างแย่ที่สุดข้างหลังนี่ก็เป็นศูนย์ถูกไหมถ้าเป็นศูนย์เนี่ยก็ได้สาม ถ้ามากกว่าศูนย์ ก็ได้เลขเยอะๆขึ้นไป นะครับ เอามาดูแบบฝึกหัดเพิ่มอีกครับ เอาให้เก่งไปเลยนะ อันนี้ให้น้องมีโอกาสได้ทำก่อนเช่นกัน คราวนี้คิดว่าไม่น่ายากละ เพราะว่าเราเห็นมาหลายแบบนะ สูตรลัดพี่ก็แอบสอนไปแล้วด้วยนะครับ แต่ ถ้าน้องอยากจะทำลองทำแบบจัดรูปฝึกจัดรูปนะเต็มๆ ก็ควรจะทำนะ ถ้าทำได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วค่อยเช็คดูว่ามันตรงกับสูตรที่เราเรียนไปไหม นะเอาลองทำดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ดูนะครับ เอามาดูเฉลยสองข้อนี้กันนะ เริ่มต้นเลยปุ๊บ อันนี้นะครับเขาให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับอะไรบางอย่างอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะรู้ข้อจำกัดของค่า y ทันทีนะครับว่า y เนี่ย ต้องไม่เท่ากับสองถูกไหมไม่งั้นจะส่วนมันจะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเรนจ์ตอบได้ก่อนเลยว่าคือ จำนวนจริงยกเว้นสอง โดเมนยังยังคิดไม่ได้อะลองทำแบบเต็มๆดูนะครับจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของ y เดียวๆเท่ากับอะไรบางอย่าง นะก็ย้ายขึ้นไปคูณจะได้ สอง เอ็กซ์ ลบ xy เท่ากับ y ลบหนึ่งนะ ย้ายข้างเอา y มาอยู่ฝั่งเดียวกันจะได้ เอ่อเท่าไหร่ลบ y ลบ xy เท่ากับลบหนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับ ดึงเอาเอาลบหนึ่งคูณตลอดก่อนแล้วกันเลขลบมันเยอะเหลือเกินเป็น y บวก xy เท่ากับหนึ่งบวก สอง x ดึง y ออกมาเป็นหนึ่งบวก x เท่ากับหนึ่งบวก สอง x เพราะฉะนั้น y เดียวจะเท่ากับหนึ่งบวก สอง x หารด้วยหนึ่งบวก x แค่นี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่า x เนี่ย ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นโดเมน ก็ตอบแล้วว่าคือเซตของจำนวนจริงนะครับลบด้วยเซตของลบหนึ่ง นะถามว่าเฮ้ยแล้วสูตรลัดคืออะไรถ้าเราอยากรู้ข้อจำกัด ของ x ถูกไหมตอนนี้สมการมันให้เป็นสมการ x เท่ากับอะไรบางอย่างของ y มาถ้าอยากรู้ข้อจำกัดของ x ก็เอาเนี่ยสัมประสิทธิ์ ของ y มาหารกันถูกไหมข้างบนสัมประสิทธิ์คือหนึ่งข้างล่างลบหนึ่งถูกไหม หนึ่งหารด้วยลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนี่ข้อห้ามข้อจำกัด นะครับโดยที่เราไม่ต้องจัดรูปสมการก็สามารถหาได้นะก็คือห้ามเป็นลบหนึ่งนั่นเอง นะครับอ่ะมาดูโจทย์เพิ่มนะครับ อยากให้น้องๆลองทำดูก่อนนะครับลองพยายามจัดรูปแต่ละข้อให้มันตรงกับที่พี่เคยสอนไปก่อนหน้านี้เนาะถ้าอันไหนมันอยู่ในรูปร่างที่มันหน้าตาไม่ค่อยคุ้นลอง จะจัดรูปให้มันให้คุ้นก่อนก็ได้แล้วมันจะได้คิดง่ายๆหรือว่าจะลองพยายามใช้เหตุผลลองดูว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างก็ทำได้ นะครับเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้ดูครับ มาดูเฉลยกันครับ ข้อแรกนะครับ รูปร่างหน้าตามันต่างไปนิดนึง ต่างตรงไหน ลองดูเนี่ย มันมี y ค่าสมบูรณ์ของ y แล้วลบหนึ่งถูกไหมก่อนหน้านี้เราเคยเห็นมันมีแต่เครื่องหมายบวกนะอยู่ข้างนอกนะครับ ลองคิดดูสิว่า ข้อจำกัดคืออะไร ตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ถูกไหม ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ฝั่งนี้แสดงว่าไอ้ก้อนหน้าเนี่ย ถามว่ามันเป็นศูนย์ได้ไหม ถ้ามันเป็นศูนย์ลบด้วยหนึ่งมันกลายเป็นลบหนึ่งมันไม่มีทางจะมาเท่ากับฝั่งนี้ได้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ก้อนหน้าเนี่ยมันมีภาระละนะครับ เงื่อนไขเพิ่มเติมของเขาก็คือ เฮ้ย ฉันจะเป็นศูนย์ไม่ได้นะ ฉันต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม มันถึงจะพอเป็นไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่า เฮ้ย อันนี้พี่ผมไม่คุ้น เอ่อทำให้มันเหมือนทำให้มันคุ้นกับก่อนหน้านี้คือ ย้ายลบหนึ่งมาอีกข้างหนึ่งถูกไหมก็จะได้สมการนี้นะ เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็เห็นชัดๆเลย คล้ายๆกับเมื่อก่อนสักครู่นี้ว่าฝั่งนี้นะ มากกว่าเท่ากับศูนย์ทั้งหมดตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อจำกัด บอกว่า y ค่าสมบูรณ์ของ y ต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งนะนะครับ ข้อนี้ก็จริงๆมองปุ๊บก็ตอบได้เลยนะเราหามาหลายทีแล้ว range ของมันคืออะไร ถ้าเราวาดเส้นจำนวนถูกไหมศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง มันตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไป แล้วก็สะท้อนกลับไปเป็นกระจกถูกไหมตั้งแต่ลบหนึ่งลงไป เพราะฉะนั้นก็คือเท่าไหร่ลบ infinity จนถึงลบหนึ่งปิด union กับหนึ่งปิดถึง infinity นะครับ ส่วนโดเมนเป็นอะไรก็ได้ ถูกไหมโดเมนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าดูจากสมการนี้สิ ถูกไหมด้านซ้ายมือบอกว่าต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้านขวามือบอกโอ้ยยังไงฉันก็มีหนึ่งช่วยอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาจะใส่ x เป็นอะไรไปก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นโดเมนก็เป็นจำนวนจริงนะนะครับ